เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมก็ดี เช่นเคยนะฮะโดยในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะก็แน่นอนครับหลังจากไอคลิปที่แล้วนะครับผมที่อยู่ดีๆนะครับเผลอนะครับเผลอเดินเข้ามานะครับผมใน map แบบนี้นะฮะก็เลยมาเล่น map นี้ต่อซะเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะลืมบอกอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมนายมันม่วงไม่อยู่เหมือนเคยนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นด่านจากผู้พัฒนาเดียวกันกับของด่านที่แล้วนะครับ ไอด่านที่แล้วนี่คือหนีป้าคาเรนใช่ไหมอันนี้คือ Escape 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 อะไรล่ะโอ้ Escape Escape ก็มา Escape Princess Obby นะครับผมก็คือหนีจากเจ้าหญิงเอาแต่ใจฟันเหลืองนะฮะแถมมีสิวด้วยนะครับไม่ได้บูลลี่นะก็ของจริงนะฮะคุณผู้ชมฟันเหลืองให้ทำไงดูดิละเหลืองเชียนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมไปเล่นเลยดีกว่าไป เจิบ อีกแล้ว สงสัยต้องเล่น easy ให้หมดก่อนนะถึงเล่น hard กับ insane ได้ เพราะงั้นเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเลือก easy นะบอกก่อนมันมีให้เลือกแค่อันเดียวแหม โอ้มีเมื่อกี้มีเวลาบอกด้วยนี่ใช่ไหมวู้ดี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  นี่ไง มีเวลาบอกด้วยแหม ก็ดีนะเนี่ยถึงมีเวลาบอกนะ โอ้ โอเคเนี่ยอุ้ยมีเวลาบอกเนี่ยดีแล้วเนี่ยแหม ช่วยเพิ่มความสบายให้กับผู้เล่นไปอีกระดับนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบแล้วชึบ ชึบ อะจึบ ไหน เอาแยะ เอ๊ะเสียงคุ้นๆเหมือนเสียงต่อยประตูเอ้ยเอ้ยอ้า อ๋ออ๋อโอเคนึกว่าโดนแล้วตายเลยปะโถเอ้ย ถ้าโดนแล้วตายเลยนั่นจะต้องเล่นในโหมด hard นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เล่นในโหมด hard นะฮะไม่ได้ตั้งใจไม่เล่นในโหมด hard นะมันมีแค่เล่นแค่โหมดเดียวนะฮะ ชึบ โดดลงไปจึ๊บ เปิดประตู โอเค ไปไหนกันต่อ มา โอ้เก็บเหรียญปริ้ง2/10อ้า โดนความร้อนแรงของไฟลาวาแผดเผา นะฮะเล่นโดนแล้วร้อนแรงนะฮะมันม่วงที่จริงไม่ต้องโดนได้ร้อนแรงอยู่แล้วนะฮะในมันม่วงเรา ดูกล้ามซะก่อนกล้ามกล้ามนะฮะกล้ามชึบ ชึบ ชึบ อะจึบเอ้ยเอ้า ปะโถเอ้ยไม่เท่เลยนะฮะ มาต่อ จึบ1จึบ2จึบ3จึบ4จึบ5จึบ6จึบ7จึบ8จึบ9จึบ10โอเค จึบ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  จึบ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 อุ้ย เอาแยะคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเอา ถ้วยควายเอ้ย ตัวเสียด่าตัวเองนะฮะ โอ้โหแล้วไม่รู้ด้วยเมื่อกี้ทางนี้เปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ ผมว่าน่าจะทางซ้ายนะ น่าจะซ้ายมือนะคุณผู้ชมไม่ทางขวาตรงตลอดหรอกเชื่อไหม น่ะเป็นไงปะโถบอกแล้วนะฮะ โอเคมาหนึ่งชืบสองชืบสามชืบ อ้าว โถยจึ๊บ แอะ เขาเรียกว่าขี้เกียจเดินขึ้นนะฮะคุณผู้ชมก็เลยตายซะเลยนะฮะ เดินตามมาเพื่อนเดินตามเรามา นี่เดินตามมาเห็นไหมโอเค หนึ่งชืบสองชืบสามชืบโอ้ยเกือบตกสี่ชืบโอเค เฮ้ยอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวมันดีมันตรงมีเวลาบอกนี่แหละแหม่ ทำให้เรารู้นะฮะว่ามันจะหายไปภายในเวลาเท่าไหร่ จึ๊บอุ้ยอ้าว โอลาวาแล้วโอเค มาเฮ้ยโอ้โห เร็วเพื่อนขึ้นมา ชึบ ชึบโอเคอุ้ยอุ้ยเกือบโดนโอเคผมว่าทั้งหมดน่าจะมีประมาณ มี22ด่านนะฮะ ตามเพราะว่าผมรู้ได้ยังไงใช่มันขึ้นอยู่แถบด้านบนนี่ไงนะฮะชึบ เดินไปตึ๊บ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  ให้ตายเถอะนะฮะ โอเค มาที่เดิมอีกแล้วเฮ้ยกระตุกกระตุกอย่ากระตุกสิคุณพี่ กระตุกอะไรวะ ถามจริง ชึบ ชึบโอเคจึบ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  มาถูกทางปะวะตัวถูกถูกถูกชึบ ชึบ ค่อยเดินนะคุณผู้ชมค่อยเดินนะ จะไม่รีบเดินทำไมนะ ผมบอกเลยอย่าไปรีบเดินนะฮะคุณผู้ชมเราต้องใจเย็นเข้าไว้นะฮะ นี่ที่แล้วก็จึ๊บโดดขึ้นแล้วก็เดิน เดินไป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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยุบหนอพองหนอจึ๊บเรียบร้อย นะฮะโอเคอุ้ยยังไม่เช็คอินอีกเหรอโอ้โหแต่ว่ากูตายนี่กูไปเกิดใหม่ตรงนั้นเลยนะนั่นน่ะ เพราะงั้นเราต้องเดินอย่างระมัดระวังนะฮะคุณผู้ชมโอเคผมว่าขึ้นตรงนี้น่าจะเช็คอินแล้วล่ะนะ checkpoint checkpoint เช็คอินกับ checkpoint คล้ายๆกันนะฮะแต่เช็คอิน สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะจึ๊บเรียบร้อย เดินเข้าไปต่อ อย่าโดนกับดักเด็ดขาดเพราะมันจะหนีบเรา เจ็บเลยนะฮะ โดดลงไปอ้าวจ้า โอเค เดินให้ต่อ เดินไป มืดตื้อเลยเว้ยนี่ต่อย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 เป็นการต่อยที่แบบชึบ เป็นการต่อยที่แบบสะบัดมือแบบสะบัด1 2 1 2 3 1 2 1 2 1อะ อุ้ย โอ้ยอันนั้น I see you อันนี้ I watching you โอเคงั้นเราเข้าไปทางนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ยโอ้จ้า โทษทีนะคุณหญิงคุณผ่านมาไม่ได้เพราะอะไรใช่ไหมเพราะผู้พัฒนาเขาไม่ให้คุณผ่านมาไง อะไรอ่ะ อ๋อโดดข้ามโอเค ชึบ ไอเราก็นึกว่ารอให้แม่งเอาขึ้นปะโถเอ้ย จึ๊บ เกมที่แล้ว I see you เกมนี้ I watching you แหม นะฮะหลาย you เหลือเกินนะครับ โอ้ ไปไงอ่ะอ๋อโอเค ชึบ เอาจึ๊บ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  เคหิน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 จึ๊บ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 อาจ้าโอ้เกือบแล้วมึงเอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนโอ้ตายไม่เป็นไรมีอันนี้ก็ได้ ชึบอุ้ยอุ้ยเร็วมากเร็วมากโอ้ยโอ้ย โอเคงั้นดีอย่างดีแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่เป็นไรขึ้นมาตรงนั้นได้นะฮะผู้ชม ขึ้นไปชึบ เดี๋ยวขึ้นชึบโอเค มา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  จึ๊บจึ๊บอ๋อ โอเคผ่านได้แล้วนะครับเหลืออีกกี่ด่าน11แล้วโอเคเหลืออีก11ด่านนะฮะคุณผู้ชมเปิดไงวะ โอ้นี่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  ประตูได้เปิดออกนายมันม่วงกำลังจะเดินเข้าไปแล้ว reset โอ้สงสัยทำถังนั่นนี่นู่นใช่ป่ะ ไม่รู้ดิ แล้วมันมีปุ่มให้ reset ทำไมวะ ชึบโอเคจึ๊บเรียบร้อยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินไปครับเดินไปครับจึ๊บอึ๊บอ้าว ถึงไหนแล้วจ๊ะถึงนี่ ชึบชึบชึบอ้าว อ๋อโอเคสงสัยให้เลือกแล้วเนาะเมื่อกี้เราเหยียบถูกก็คืออันนี้ นะคุณผู้ชม โอเค โอ้ ตรงกลางไหม โอเคตรงกลางถูกไป ผมว่าต่อไปมันต้อง เอ้ย ไม่น่าใช่ตรงกลางแต่ผมว่าน่าจะไอ้นั่น โอเคอันนี้เอ้ยโอ้โถเอ้ย กูกำลังจะเหยียบทางซ้ายพอดีนะครับ ชึบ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  อันนี้ตรงกลาง ชึบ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  อันนี้ผมว่าไม่น่าจะตรงกลางน่าจะทางซ้าย โอเคถูก เชิบ ลงไปเพื่อน นึกนายจะไม่ลงไปไม่ได้นะเข้าใจป่ะ เอ้ยอุ้ยที่จริงไปได้นะเนี่ยโอ้โถเอ้ย อุ้ยอุ้ยแต่เร็วอยู่อันนี้เร็วอยู่ ไปไงเนี่ย เอ้า คุณเบ้อ๋อนี่ทางนี้มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดินยืนอยู่กับที่แล้วหินเลื่อนผ่านตีเราได้คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะฮะ สงสัยมีพลังติดหนึบ นะครับมีพลังแบบเท้าลื่นนะฮะ ชึบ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 ไปไหนต่อ ทางนี้ อู้ ว้า อ้าว ปะโถเอ้ยไม่ตายวะโอ้อุตส่าห์ส่งเสียงละ แหมทุกครั้งที่แบบส่งว้านี่เราต้องตายนะคุณผู้ชมไม่ตายไม่ได้นะฮะ ชึบ ชึบ อะจึบ จึบ ชึบอ้ายอ้าวโอ้ยเฮ้ยทุกครั้งที่ส่งเสียงก็ต้องตายสิวะทุกครั้งที่แบบเอื้ออะไรเงี้ย แบบเอื้ออ้าอูอีอูอะไรเงี้ยต้องตายเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ตายไม่เอาไม่เอา นะทุกครั้งที่ส่งเสียงแบบปี๊ดปี๊ดนี่เราต้องตายนะคุณผู้ชม มีฐานสำรองไว้ด้วยนะฮะ หรือว่า เราจะเดินจากด้านล่างลงไปได้วะ ถึงเดินจากด้านล่างได้แล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะไอ้ม่วงเลยโทษทีนะฮะชึบ อะจึบ อะจึบโอเคจึ๊บเรียบร้อยนะฮะประตูนี้ปิดอุ้ยเจอเหรียญเก็บเหรียญก่อนนะครับ 6/10ผมว่าเราลืมเก็บเหรียญไอ้ที่ผ่านมาแน่เลยวะ นะไม่ใช่หมายถึงไอ้ที่ผมเก็บไปแล้วนะหมายถึงไอ้อันที่แบบอยู่ตามด่านอะ ผมรู้สึกว่าผมน่าจะลืมนะฮะ เพราะว่าเอาตามตรงไหมตั้งแต่เล่นเกมที่เก็บของแบบนี้มาไม่เคยเก็บครบสักรอบเลย อันนี้เมื่อไหร่จะมาอ๋ออันนี้ไม่มาโอเค ไม่มาเพราะไม่มีจึ๊บ โอเค อันนี้อุ้ยนี่ด้านหลังจึ๊บ7เหรียญนะฮะคุณผู้ชม อันนี้ขึ้นภายใน2วิโอเคไปได้ โอเค เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาอ้าวไม่ใช่เลี้ยวหรอวะขึ้นนี่ว่ะโอ้โหมาบันไดนี่แม่งแนบโอ้โหดูดิแม่งโคตรเนียนอะ โอ้โห ทำยังไงให้ได้อย่างงี้วะโอเค16แล้วคุณผู้ชมเดินขึ้นไปนะฮะจึ๊บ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 อะจึ๊บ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 ชึบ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 อะชึบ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 เดินขึ้นไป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 เมื่อไหร่จะถึงไอ้บ้าเอ้ยเร็วๆหน่อยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบตกไปนี่ได้เล่นใหม่นะบอกก่อนเอ้ยเสียงหายนะฮะคุณผู้ชม ไปชึบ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 เรียบร้อยนะฮะเดินไปเอ้ยจึ๊บเอ้ยเกือบตก โอเคสวัสดีครับ What the hell นี่คืออะไรวะเนี่ย อย่างนั้นเรา อะไรครับบ๊ายบายจ้า งั้นเราเดินตามทางนี้แล้วกันนะจะได้ง่ายๆ โอ้เหรียญที่9ใช่ไหม เอ้ย8นี่หว่านึกว่าเหรียญที่9โถย ต่อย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 นะใช้มือตบชุบชับใช้หลังมือตบแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ โอเคเลี้ยวขวา อันนี้น่าจะกระโดดลงเอ้าไม่ใช่เหรอเอาเห็นมีแสงนึกว่าให้กระโดด เจิบเรียบร้อย โอ้ได้แดกแล้วมั้งเนี่ย ดื่มเพื่อสุขภาพที่ดี กาแฟฮิตรีเฟรช ดื่ม ดื่ม มีพลังวังชา อ้าว เพิ่งพูดมีพลังวังชาไปประมาณนะฮะคุณผู้ชม ดื่มยังลูกดื่มก่อนดื่มก่อน อยู่โน้ย ดื่มเพื่อสุขภาพที่ดี จึ๊บ จึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวมันในนั่นเองเดี๋ยวจึ๊บ ชึบ ชึบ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 เอ้ยเอ้ยโอ้ โหแล้วกูมาเริ่มใหม่แต่ตรงนี้เลยเหรอ เดิม ดื่มแล้วมีพลังวังชาไป ชึบ มาเริ่มใหม่ก็ได้นะฮะคุณผู้ชม โอเคงั้นเราจะเริ่มกระโดดตอนชึบนี่โอเคชึบ ชึบ ชึบ ชึบโอ้ยโอ้โหตาย คุณพระ อี อย่าเพิ่งตายเหมือนครับคุณเพ่ ชึบอ้าวชึบชึบชึบ ชึบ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 โอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันทางนี้มันสั้นต้องระวังหน่อยชึบโอ้ยชึบ ชึบ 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 ชึบชึบฮันแน่โอ้อ้าวอ๋อยังไม่จบอ้า โอเคอย่างน้อยเราก็ save แล้วนะฮะคุณผู้ชมแหม โอเค save ตรงนั้นแล้ว โอเค speed flash เฮ้ยอ้าว โห speed ยังกับ The Flash นะฮะอันนี้คือ The ม่วงนะฮะความเร็วเหนือหอยทากแค่นิดเดียวนะฮะคุณผู้ชม โอ้โอเคเกือบตก ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบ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  ชึบชึบ ชึบโอ้เป็นไงแม่เก่งจริงๆนะฮะอุ้ยเหลืออีก2ด่านแล้วคุณผู้ชมใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนะฮะ โหลิฟ สนิมเขอะขนาดนี้ยังใช้ได้ยังไงวะเดี๋ยวงง เป็นผมไม่ขึ้นนะบอกก่อนแต่สนิมเขอะขนาดนี้ สู้กูขึ้นบันไดดีกว่าเนี่ยฮะ เมื่อไหร่ ถึงหรือยัง ถึงหรือยังหนอ ถึงเธอ ถึง โอเคถึงแล้วนะฮะ สวัสดีเจ้าหญิง ผมให้ผมเดาไหม ผมเชื่อเลยเจ้าหญิงแม่งต้องใส่ชุดเกราะเชื่อผมเถอะนะเจ้าหญิงแม่งต้องใส่ชุดเกราะเหล็กแล้วมีขีปนาวุธเอามายิงผม เชื่อไหม ผมว่าใช่ นะฮะ นี่ไง อะไรเนี่ย RPG แต่รูปมันเป็นหน้าไม้ไมค์ครับนะเนี่ยนี่มันคอสโบ นั่นไงเป็นไงผมเดาถูกไหม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว nanomachine Nanomachine เหรอ อุ้ยไอ้หนู ไอ้คุณหนู นี่ไอ้ว่าแล้วมึงนี่ลูกของอาร์มสตรอง Nano Machine เฮ้ยเอ้ยมันติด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 ได้ไม่ติดแล้วอย่าอย่าคุณพี่ไม่ติดแล้วอย่าเพื่อนอย่าอย่าคุณหนูอย่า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 เข้ามาอย่า อย่า เฮ้ยอาร์มสตรองตายไปแล้วนะ โดนไรเดนฆ่าไปแล้ว เฮ้ยไอ้ลูกอาร์มสตรอง ดูสิ Nano Machine เอ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะโอ้ โหเรียกพระอาทิตย์ได้ เอ้ยมันติดมันติดมันติดโอ้ยไม่ติดแล้วอีเวนยิงยิงหนึ่งยิงสองหน้าไม้กูไอสัตว์แค่หน้าไม้ธรรมดาแม่งยิงออกไประเบิดเลยยิงชึบยิงชึบอ้าว เฮ้ย เธอก็ต้องมีจุดจบแบบพ่อเธอแล้วนะคุณ Princess นะ อาร์มสตรอง ไม่ใช่ Nano Machine สินะพ่อเธอแกร่งกว่าอีกนะฮะคุณผู้ชม ไป่ะ escape หลบหนีกันดีกว่า bye bye นะจ๊ะ เชิบเชิบโอเคนะฮะคุณผู้ชม อุ๊ยอะไรเนี่ย Rebirth for more bad โอเคไม่ไปเล่นใหม่นะอู้มีหลายด่านนะมีอะไรเนี่ย Amanda Escape Obby นะผม Escape Ice Spike Obby นะฮะแล้วก็มีโอเคเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับนายมะม่วงคนนี้ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นคลิปหนี obby อะไรฮะ ให้ทายนะฮะก็คืออยู่ใน2อันนี้นี่แหละฮะไม่ Amanda ก็ Ice Spike นะฮะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า เจิบเจิบ